สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสดือจุนจะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดชื่อชั้นและศักยภาพทีมอาจดูเป็นรองก็ตามทีนะครับแต่ทางด้านทีมเจ้าบ้านต้องบอกว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังนั้น ผลงานก็ยังไม่ได้ดูโดดเด่นเท่าไหร่นัก และยังดูคาดหวังได้ยากอยู่พอสมควร บวกกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองต้องบอกว่าฤดูกาลนี้พวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโดดเด่นพอตัวเลยครับ เกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดน่าจะบุกลุ้นเก็บสามแต้มกลับบ้านได้ ป๋าจุนสะดือจุนฟันธงมองแล้วเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดมีโอกาสเฮมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ